Startup เนี่ยเอาอะไรมาค้ำประกันตัวเอง
ครับ
เพราะบสยค้ำไม่ได้ เราก็ทำจดหมายเปิดผนึกไปถึงรัฐบาล แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้รับความสนใจ Startup มันก็คือเป็นช่วงที่ทุกคนกำลังสร้าง S curve แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเรามี Startup เกิดขึ้นมาเยอะมากมายเหมือนกันในประเทศไทย ทุกคนก็อยู่ในกำลังสร้าง S curve แล้วมาเจอโควิดเนี่ย
อืม อือๆ
มันเท่ากับว่าไอ้ไอ้ไอ้การขาดทุนของเขาเนี่ยมันเจอหยุดชะงักทันทีอะ
อืม
โตไม่ได้
ครับ
กำไรก็ไม่ได้
ครับ
เพราะมันยังกำลังอยู่ในช่วงที่กำลังจะแบบจะกระโดดอะ
จะกำลังจะกระโดด
อืม อันนี้คือปัญหา
ครับ
แล้วยิ่งยิ่งคนที่อยู่ที่เวฟแรกเนี่ยยิ่งซวยใหญ่เลย
ท่องเที่ยว
ยิ่งยิ่งยิ่งแย่ใหญ่เลยอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อสิ่งที่สิ่งที่เราเรามีสมาคม
อาๆ ๆบริการ ครับ
Startup มีสมาคมไทเทค Startup มีสมาคมฟินเทค Startup อย่างเงี้ยครับ เราพยายามจะ voice บอกรัฐบาลว่าช่วยเราหน่อย เราคือ เอส เอ็ม อี คนหนึ่งอ่ารัฐก็ประกาศออกมา มี soft loan soft loan apply กับพวกเราไม่ได้
อาครับ
เราไม่มี asset
ต้องมีอะไร ค ค้ำประกันเหรอหรือว่า
ใช่เอาบสยมาค้ำเราก็ไม่ได้
อา
เพราะเราเป็นบริษัทขาดทุน
อืม
อย่างเคมดิเนี่ย เคมดิโตจากบริษัท สองจุดหก ล้านบาทเนี่ย มีมูลค่าทุนจดทะเบียน
ทุนจดทะเบียนนะ
สองจุดหก ล้านบาทเนี่ย แต่มูลค่าบริษัทเป็นเป็นหลายสิบล้านเหรียญไปแล้ว
ครับ
แต่บริษัทยังขาดทุนอยู่อะครับ
ครับ
อ่าธนาคารเรียกเราไปคุย ก็บอกไม่รู้จะอนุมัติให้ยังไง
อืม
ถึงซอฟต์โลนก็ไม่รู้จะอนุมัติให้ยังไง เพราะว่า
อืม
บริษัทมันขาดทุนติดต่อกัน ห้า ปีอย่างเงี้ย
ครับ
อืม คือมันก็มันก็ไปไม่ได้
เงื่อนไขของแบงก์ไม่สามารถอนุมัติให้กับ
ใช่
อ่า ตรงนี้
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมันก็ต้องมาคิดใหม่อะครับว่าคุณจะ soft loan ให้กับ เอส เอ็ม อี ก็ทำได้ แต่คุณ soft loan ให้กับ
อืม
Startup ต้องคิดอีกแบบหนึ่ง
อืม
แล้วคนที่จะอนุมัติ soft loan ให้ เอส เอ็ม ให้ Startup เนี่ยก็ต้องไม่ใช่แบงก์
ครับ
ต้องเข้าใจโมเดลของ Startup
อืม
อ่า แล้วก็ต้องวัดได้ว่านี่คือ Startup นะ ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่พอพอพอเราหาคนที่ไม่ใช่แบงก์มาอนุมัติ แต่เราก็ยังปล่อยให้ เอส เอ็ม อี และ Startup อ่ะเข้ามาต่อแถว มันก็จะไม่แฟร์ เพราะว่าคุณมี เอส เอ็ม อี คุณก็ไปเข้า track เอส เอ็ม อี
ครับ
คุณเป็น Startup คุณก็มาเข้า track Startup
อืม
เพราะฉะนั้นคุณต้องหาคนที่มาตั้งกติกานี้ แล้วก็พิจารณาให้ได้ว่านี่คือ Startup นี่คือไม่ใช่ Startup
อืม
อ่า แล้วก็อนุมัติให้ตามวิธีการที่ Startup ไปได้ ทีนี้ Startup เนี่ยเอาอะไรมาค้ำประกันตัวเอง
ครับ
เพราะบสยค้ำไม่ได้
ไม่มีสิทธิ์ทรัพย์
ไม่มีสินทรัพย์
ครับ
เราก็บอกว่าเราก็ทำจดหมายเปิดผนึกไปถึงรัฐบาล แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้รับความสนใจ
อืม
เราบอกว่าให้ดูจากการที่เขาระดมทุนย้อนหลัง
อืม ๆครับ
ถ้าเขาเคยระดมทุนมาได้สองล้านเหรียญนะสองล้านเหรียญ
ๆครับ อืม
คุณให้ soft loan สิบเปอร์เซ็นต์เขาก็รอดแล้ว
อ๋อ ครับ ๆ
ถ้าเขาเคยได้ระดมทุนมาได้สองล้านเหรียญแสดงว่าเฮ้ยมันตั้งหกสิบล้านบาทนะ
ครับ
อืม
อือฮึ
แสดงว่าบริษัทมันมันต้องมีความน่าเชื่อถือของ investor ที่มาลงทุนนั่นแหละ
อา ครับ
บังเอิญมันมาเจอโควิดเราเขาต้องการแค่ cash flow cash flow เขาเอาไปทำอะไรก็คืออย่างน้อยคือเขาเลี้ยงพนักงานที่เป็น know how ที่เก่งๆอ่ะให้อยู่ต่อได้เขา Startup ทุกคนน่ะพยายามจะไม่เอาพนักงานออกเลย
อืม
แต่ปัญหาคือเขาต้องจ่ายเงินเดือนพนักงานแล้วเขาจะถ้าเขาจะลดเงินเดือนพนักงานเนี่ยเราเราทำ soft loan แล้วเราก็ทำช่วยช่วยเหลือเงินเดือนพนักงานสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม
อืม ครับอือฮึ
อ่า soft loan ตามกติกาที่ไปได้
ครับ
ถ้าสมมติว่าเขาอยากได้เขาอยากได้สองแสนเหรียญ
ครับ
อ่าแต่รัฐบาลบอกว่าให้สองแสนเหรียญ
ครับ
เพราะว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่คุณระดมทุนมาได้
ครับ
ก็จบแต่ถ้าเกิดเขาก็อยากได้สี่แสนเหรียญอ่ะถ้างั้นคุณไปหาคนอื่นมาสิ
อา
มารวมกัน
ครับ
แล้วก็รัฐลงให้สองแสนเหรียญ
อืม
อีกคนหนึ่งอาจจะเป็น investor เก่า investor ใหม่ก็ได้ได้สองแสนเหรียญ
ครับ
แล้วก็สามารถให้ investor ใหม่ให้ investor ที่มาลงร่วมเนี้ยสามารถ convert ไอ้หนี้ก้อนนี้ไปเป็น convertible note เพื่อให้ไปกลายเป็น equity ต่อได้
เปลี่ยนหนี้เป็นทุน อะไรงี้
เป็นนี้เป็นทุนต่อได้อ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคนที่มาร่วมลงร่วมร่วมช่วยตรงเนี้ยก็จะได้ประโยชน์ไปด้วย
ครับ ครับ
มันก็จะอยู่ต่อได้ส่วนใครที่ไม่เคยระดมทุนมาได้เลยทีนี้เขาไม่มีอะไรประกันแล้วอ่าคราวนี้ก็ต้องมาดูมาดูหลายเรื่องอะครับว่าเราจะให้เขาได้ในวงเท่าไหร่แกรนได้ไหมช่วยเรื่องเงินเดือนอย่างเดียวได้ไหมอย่างเงี้ยครับแพลตฟอร์มที่พยายามจะทำเหมือนเป็นตลาดที่สาม
อา
อ่าที่จะเข้ามาช่วย Startup เนี่ยครับ
ครับ
เราก็คุยกันมาน่าจะสองปีแล้วล่ะ
อา
อ่าเพียงแต่ว่าไม่มีไม่มีใครเคาะเพื่อให้มันออกมาได้คลอดออกมาได้จริงๆอะครับคือพยายามทำกันอยู่อะผมก็เข้าใจแล้วก็เราก็อยากได้นะคือเราเป็น Startup เราก็อยากได้เพียงแต่ว่าถ้าถ้ามันยังไม่มีคนตัดสินใจที่จะทำให้มันออกมาโดยเร็วอะครับยังใช้ยังใช้วิธี process เดิมๆก็คือรัฐบาลก็วิเคราะห์คิดกันไปทำกันไปอ่าต้องต้องมีกฎหมายข้อนี้อ่าแก้กันตรงนี้ก่อนแก้กันตรงนี้ก่อนแก้นี้ก่อนมันไม่จำเป็นต้องต้องไปถึงขนาดนั้นก็ได้คือมันทดลองอะไรที่มันเล็กๆก่อนก็ได้แล้วถ้าเกิดมันไปได้แล้วก็ค่อยไปตัดสินใจให้มันเป็นก้อนใหญ่ขึ้นก็ได้ตอนนี้มันเหมือนกับทุกคนมาสร้างตลาดทุกคนทุกคนมาบอก Startup ว่าเรากำลังจะมีตลาดแล้วนะขอให้ทุกคนเนี่ยมาเปิดร้านตัวเองอยู่ในตลาดนะเรามีอยู่ห้าร้อยแผงนะอ่าทุกคนก็เข้ามาทุกคนก็ไปยืนหน้าสลอนแล้วอ่าไปทำป้ายติดหน้าร้านตัวเองแล้วอยู่ในตลาดแล้ว
ครับ
แต่คนซื้อยังไม่มา
ไม่มีคนซื้อ
ยังไม่มียังไม่มีคนซื้อที่เข้าใจว่าจะมาซื้ออะไรในตลาดนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคนซื้อไม่เข้าใจว่าจะมาซื้อของอะไรในตลาดนี้เนี่ย มันก็ถึงเปิดตลาดมามันก็มันก็ไม่มีคนซื้ออยู่ดีอ่ะเราอาจจะทำให้เขา matching แล้วเจอกันเองเป็น angel ไปก่อนก็ได้ไม่จำเป็นต้องผ่านตลาดก็ได้
อืม
แต่ก็ไม่ทำ
อืม
ก็คือจะรอตลาด
อืม
อ่าซึ่ง infra ตลาด ก็ยังไม่ถูกอนุมัติออกมาจนกระทั่งมันเบ็ดเสร็จ
อืม
ตลาดก็เปิดไม่ได้ passion มันยังเหมือนเดิมครับคือ เรายังอยากเห็นความสำเร็จของเคลมดิ passion บ้าๆของผมก็คือว่าผมพยายามจะจด ให้มันเป็นบริษัทประเทศไทย ต่อไป แล้วพยายามจะให้มันเป็นยูนิคอร์นที่มันเป็นบริษัทที่ register เป็นไทย company ให้ได้ ทั้งที่จริงๆแล้ว investor บอกว่าแจ็คถ้า you ไปจดสิงคโปร์นะ you ไปถึงไหนแล้วอะคือไประดมทุน อีกแบบหนึ่งได้แล้วอะถ้าไปจดสิงคโปร์อะ
อืม ๆ ๆ
เรามีเรามีลูกค้าอยู่สิงคโปร์เรามีลูกค้าอยู่ไนจีเรีย
ครับ
เรามีบริษัทที่จดที่สิงคโปร์แต่ก็เป็นบริษัทที่เพื่อไปรับเช็คจาก จากลูกค้าประกันภัยที่สิงคโปร์นั่นเอง
ครับ
แต่เราไม่ใช่บริษัทที่ที่ที่เป็น holding company อยู่ที่สิงคโปร์ holding company ยังเป็นประเทศไทยอย่างเงี้ยครับ
ครับอืม
passion เรายังมีมีอยู่เต็มแล้วก็พยายามจะทำให้มันให้ได้แต่ แต่ถ้าสุดท้ายแล้วรัฐยังไม่เห็น แล้วก็ไม่ช่วยจริงจังอะครับสุดท้ายเนี่ย ถึงวันไหนก็ตามเนี่ยวันที่เราจะไปถึง จุดที่สุดของเคลมดิแล้วอะครับ ผมว่าผมว่าถ้ากฎหมายไม่แก้รัฐไม่ช่วยจริงจัง ยังไงเราก็ต้องไปอยู่สิงคโปร์ครับ
อืม ๆ ๆ ครับ
เพราะว่ามัน มันทำไม่ได้จริงๆมันเป็นบริษัทที่เป็นยูนิคอร์นที่เป็น
อืม
ไทยไม่ได้
อืม